สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Spring News อาสาคลายทุกข์นะคะ ศุกร์ 13 มกราคม 2560 ค่ะ 2560 ถูกแล้วนะคะศักราชใหม่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ พบเจอกับเราทุกวันศุกร์แบบนี้ละค่ะ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ วันนี้อยู่กับคุณพิชาญพงษ์วงศรีแก้ว ดิฉันณชาทองย้อยนะคะ เช่นเดิมค่ะ พื้นที่ตรงนี้เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ร้องเรียนร้องทุกข์กันเข้ามา เพื่อหาทางออกร่วมกันไปกับเราเนาะค่ะ
ใช่ครับวันนี้วันศุกร์แต่ว่าเชื่อมั่นว่าหลายคนยังคงมีความทุกข์เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนมีความทุกข์อยากที่จะให้
ค่ะ
Spring News เป็นหนึ่งช่องทางในการสื่อสารการคลายทุกข์ที่เกิดขึ้นก็สามารถแจ้งข้อมูลร้องทุกข์เข้ามาได้ที่
ค่ะ
02-620-6708 และอีกหนึ่งหมายเลขครับ 02-620-6711 นอกจากนี้ใครที่เป็นสาวกของโซเชียลมีเดียเราก็เปิดช่องทาง
เพจด้วยใช่ค่ะ
Facebook ครับ Spring News อาสาคลายทุกข์ครับก็
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งช่องทางหนึ่งในการคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นพูดถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ชุมชนในต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
หลายปัญหาเกิดขึ้น แต่ว่าหนึ่งปัญหาที่เกี่ยวเนื่องก็คือเรื่องของน้ำเกิดขึ้นแน่ๆทุกๆปีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำเน่า
วันนี้ ใช่ค่ะน้ำเน่าน้ำเสียน้ำดำน้ำคล้ำน้ำเหม็นนี่แหละค่ะวันนี้ค่ะมีชาวบ้านที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะก็มาร้องทุกข์มาสื่อสารกับเราค่ะบอกว่าเนี่ยชาวบ้านพบเจอน้ำเสียนะเข้ามาในพื้นที่นาข้าวแล้วก็ชาวบ้านต้องใช้น้ำที่นี่ด้วยในการอุปโภคบริโภคทำนา
ครับ ครับ ครับ
เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยกันด้วยเอ๊ะน้ำมาจากไหน
ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายหน่วยงานเข้าไปติดตามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะพาย้อนกลับไปดูนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในปี
ค่ะ ค่ะ
2559 มีปัจจัยสาเหตุมาจากเรื่องอะไรบ้างและรับการแก้ไขในเบื้องต้นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
น้ำในคลองสาธารณะพื้นที่นาข้าวของชาวบ้านปรากฏเป็นสีดำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นกินพื้นที่ลุกรำรวม10หมู่บ้านของตำบลวังดาลอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี โดยน้ำเสียได้ไหลมาตามคลองยางเข้าสู่แหล่งกักเก็บน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาที่ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าหากนำน้ำมาอุปโภคบริโภคจะเกิดผื่นคันผลผลิตในนาข้าวได้รับผลกระทบมีเมล็ดข้าวฝ่อลีบด้อยคุณภาพซึ่งชาวบ้านเองต่างตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นน้ำเสียที่ถูกปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม
จากโรงงาน
ผ่านมาทางบนน่ะ
หรือเปล่าก็ยังไม่รู้แต่ปีนี้มันผิดสังเกตมากอาจจะมีส่วน
อืม อืม อืม
นะคะอาจจะมีส่วนเพราะมันเป็นน้ำมัน
อืมอืม
เพราะมันเป็นน้ำมัน
น้ำเป็นฝ้า
มันเป็นฝ้าแล้วมีกลิ่นเหม็น
อืม อืม
แล้วแดงตลอดทุกปีเดือนพฤศจิกานี่น้ำจะใสแล้ว
อืม
ทุกปีเคยใช้ใสดิ้งเลย
กล้ากินกล้าอะไรกันไหมเนี่ย
ลอยกระทงเนี่ย
ไม่กิน
ก็ไม่กล้ากินไม่กล้ากินไม่กล้าอะไรอ่ะ
เลยไม่เอาเลย
อืม
ซักผ้ายังแดงแล้วจะไปทำ
ซาวหม้อข้าวก็ไม่ได้อ่ะค่ะ
อืม
น้ำดื่มน้ำอะไรอ่ะกระทบไปหมด ก็อาบแล้วก็พวกเด็กพวกอะไรก็ผื่นขึ้นอะไรกันหมดอ่ะเป็นเยอะเป็นเยอะค่ะทั้งหมู่บ้าน
แล้วมันเป็นตะกอนขึ้นไปเลยอ่ะ พอเราเปิดปุ๊บมันจะเหม็นมากเพราะว่าทุกทีมันไม่เคยเป็นอ่ะ เราคิดว่ามันเป็นสารมาจากโรงงานหรือเปล่า
ต่อมาอบต.วังดาลได้นำรถบรรทุกน้ำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน พร้อมทั้งว่าจ้างบริษัทเซ็นทรัลแลบมานำตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบหาสารเคมี ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจ ขณะที่ทางบริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชน ซึ่งมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ยืนยันว่าน้ำเสียที่ตำบลวังดาลไม่น่าจะมาจากนิคมอุตสาหกรรมของตน เนื่องจากการจัดการเป็นระบบปิดทั้งหมด แบ่งเป็น4บ่อบำบัดส่วนพื้นที่สนามกอล์ฟของบริษัทที่ถูกสงสัยว่าเป็นต้นตอของน้ำเน่าเสีย จะใช้น้ำที่ส่งมาจากระบบบำบัดในการรดน้ำสนามหญ้า ซึ่งถูกปล่อยผ่านฝายควบคุมระดับต่างๆ จนถึงบ่อกักเก็บน้ำสุดท้าย ก่อนปล่อยเข้าสนามกอล์ฟ ด้านอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรี ได้นำตัวอย่างน้ำไปตรวจหาค่าทางพารามิเตอร์เช่นกัน กระทั่งผลวิเคราะห์น้ำออกมา พบว่าค่าน้ำทิ้งที่ใช้รดสนามกอล์ฟของบริษัทสหพัฒน์เกินมาตรฐาน ต้องปรับปรุงแก้ไขเร่งด่วน ระหว่างโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท รวมถึงให้ระงับการระบายน้ำทิ้งออกนอกโรงงานให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ 27 มกราคม 2560 ทั้งนี้การแก้ปัญหาทางจังหวัดปราจีนบุรีเองก็ได้ตั้งคณะกรรมการในการตรวจหาสาเหตุของน้ำเน่าเสีย ล่าสุดมีการประชุมหารือ พร้อมลงพื้นที่ร่วมกันหลายฝ่ายในจุดต่างๆ ประกอบด้วยจุดแรก บริเวณบ่อขยะตำบลนนทรีหมู่ที่ 7 ตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรี ซึ่งก็ไม่พบปัญหา จากนั้นเดินทางมาตรวจดูที่บ่อบำบัดน้ำเสียโรงงานเครือสหพัฒน์หมู่ที่ 3 ตำบลกบินบุรี ตรวจวัดพบค่าน้ำเสียและกำลังทำการบำบัด และต่อมาเดินทางมาที่บ้านพรหมแสงหมู่ที่ 1 ตำบลวังดาล ซึ่งอยู่ข้างกับสนามกอล์ฟ โดยจุดที่คณะกรรมการเดินทางมานี้เป็นบ้านของนายวิสารพันธ์ภักดี
ไม่รู้กันว่าใครเอามาฝังนะ
อายุ 46 ปีเลขที่ 67 หมู่ที่
รู้ว่าเป็นท่อปูนมีสองที่
1 ตำบลวังดาล
พาไปดู ก็ไม่รู้ว่าใครเอามาฝัง
ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวอยู่ติดด้านหลังของสนามกอล์ฟและติดกับคลองธรรมชาติคลองยาง ในจุดดังกล่าวนี้เอง ได้ตรวจพบท่อน้ำทิ้งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 15 นิ้วจำนวน 2 ท่อ อยู่ห่างกันประมาณ 50 เมตร ปากท่อลึกวางลงไปในน้ำประมาณ 3-4 เมตร อีกฝั่งด้านหนึ่งของท่อน้ำดังกล่าวเป็นบ่อน้ำของสนามกอล์ฟ ซึ่งเจ้าของบ้านเองให้ข้อมูลว่าไม่ทราบว่าบ่อดังกล่าวมาจากไหน แต่ว่าระหว่างที่กำลังขุดดิน เพื่อทำการเกษตรตามปกติ ก็ได้พบท่อดังกล่าวอยู่ใต้พื้นดินแล้ว
อันนี้ท่อน้ำทิ้งใช่ไหมครับพี่
อย่างไรก็ตามก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าท่อน้ำทิ้งนี้
ใช่ไหม
จะเป็นสาเหตุของบ่อบำบัดน้ำเสียในตำบลวังดาลหรือไม่ ทีมข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน
ปัญหาน้ำเสียที่เกิดขึ้นในตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีจะเห็นได้ว่าทันทีที่รับการร้องเรียนหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐรวมทั้งภาคเอกชนก็ลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกันกับทั้งหมดโดยเฉพาะกับชุมชนด้วยเพื่อที่ติดตามว่าสาเหตุที่มาที่ไปเกิดจากอะไรและแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของ
ใช่ค่ะ
2559 นั้นยังไม่ยุติยังไม่ได้ข้อสรุปยังคงต้องตามต่อเนื่องในปี 2560 นี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เช่นกันค่ะวันนี้นะคะเราก็มีตัวแทนจากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละค่ะมาพูดคุยกันในรายการเพื่อหาทางออกร่วมกันเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาพูดคุยกันค่ะ
ไม่ทราบได้ เราหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ ตามอะไรเป็นผื่นคันไปหมดค่ะ บางครั้งเขาก็ไม่ได้นอนเพราะเขาคันมากค่ะ
ช่วงแรกของรายการคุณผู้ชมคงจะได้เห็นภาพสะท้อนของปัญหาที่เกิดขึ้นจากปัญหาน้ำเน่าเสียในตำบลวังดาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้ครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญก็จะมีทั้งภาคส่วนของชุมชน หน่วยงานของภาครัฐในพื้นที่และภาคเอกชนมาร่วมพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นในปี 2559 และแนวทางในปี 2560 จะเป็นอย่างไรตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญทั้ง3ท่านสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีค่ะ ก็แนะนำทั้ง3ท่านกันเลยนะคะวันนี้ค่ะท่านแรกค่ะ นั่งติดกันกับดิฉันนี่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่ก็ได้มีการพูดคุยกันบ้างแล้วนะคะแต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวเราได้มาพูดคุยกันต่อนะคะท่านแรกค่ะคุณไพบูลย์ช่างฉายท่านเป็นนายกอบต.วังดาลนั่นเองค่ะท่านที่2นะคะถัดไปตรงกลางค่ะท่านสิทธาประภานนท์ค่ะท่านเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีค่ะส่วนท่านสุดท้ายเลยนั่นนะคะที่มีการกล่าวอ้างถึงกันคุณสนธยาทับขันค่ะท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายพัฒนาสาธารณูปโภคบมจ.สหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะคะสวัสดีทั้ง3ท่านเลยค่ะอย่างที่เราได้บอกไปนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วก็ถกปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับน้ำเน่าน้ำเสียในอำเภอในตำบลวังดาลอำเภอกบินบุรีกันนะคะเริ่มกันที่ท่านนายกก่อนเลยค่ะเพราะบอกว่าชาวบ้านเขาก็มาร้องเรียนกับท่านนายกด้วยนะคะว่าน้ำเสียเนี่ยค่ะมันมาจากไหนเกิดปัญหาได้ยังไงคะท่านคะ
ครับ
<coughs> ครับน้ำเสียเนี่ยครับมันเป็นปัญหาที่สะสมมานานนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ระยะที่มีอุตสาหกรรมเกิดในกบินบุรีนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
32 นะครับก็เป็นปัญหาที่สะสมมานานนะครับและเราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านตลอดระยะ 3 ปีที่ผมมาเป็นผู้บริหารที่ในวังดาล
อ๋อ ค่ะ
นะครับก่อนหน้านั้นก็ไม่มีการแก้ไขกันมานะครับผมก็มาแก้ไข 3 ปีเต็มๆแล้วนะครับก็ยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
และปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือน้ำที่เราเจอเนี่ย เราก็คิดว่าในเขตตำบลวังดาลเนี่ยไม่มี
ค่ะ
โรงงานอุตสาหกรรมที่ใหญ่นะครับก็มีของเครือสหพัฒน์ ที่เดียวนะครับแล้วก็สนามกอล์ฟของเครือสหพัฒน์นะครับที่อยู่ติดกับเขตตำบลวังดาลของเรานะครับคือน้ำที่เราได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านเนี่ยแล้วเราไปตรวจสอบนะครับน้ำเนี่ยมันมีสีดำและมีกลิ่นเหม็นฉุนนะครับเราก็ได้ตรวจหาที่
อืม ค่ะ
ปล่อยน้ำเสียเราก็หาไม่เจอแต่เมื่อวันที่ 29 ทางจังหวัดเนี่ยได้ตั้งกรรมการทำงานของจังหวัดโดยมีรองผู้ว่าเป็นประธานนะครับก็ลงไปตรวจสอบพื้นที่กันนะครับเราก็ไปเจอนะครับ
ครับ
พื้นที่ของ บริษัท ที่ติดอยู่กับคลองสาธารณะคลองยางเราเนี่ย เราไปเจอท่อระบายน้ำ2จุด ท่อระบายน้ำเนี่ยเป็นท่อซีเมนต์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง30 เซนติเมตรนะครับ2จุดนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วเราก็ได้ปิด ตอนนี้เราได้ปิดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทางกรมควบคุมมลพิษก็ได้เอาตัวอย่างน้ำตัวนี้ ไปตรวจวัดค่าแต่เบื้องต้นเนี่ยค่านำไฟฟ้าเนี่ยที่จะอยู่ที่ประมาณ200ไม่เกิน
ครับ
200แต่วันนั้นเราตรวจเบื้องต้นเนี่ยได้ที่ 1,600 นะครับก็เกินค่ามาตรฐานไปเยอะนะครับแล้ว
อืมค่ะ
ครับ
ก็เราไม่ได้ตรวจแค่เฉพาะที่เราเจอฝั่งของที่ของบริษัท
ค่ะ
เราก็ตรวจในคลองของเราแล้วก็ตรวจในแก้มลิงของบริษัทที่ว่าเป็นแก้มลิงที่ว่าเป็น น้ำฝน
อืม
นะครับที่เก็บไว้ที่แก้มลิงนะครับคือค่าอยู่ที่
ค่ะ
1,600 1,700 1,800 หมดเลยครับเกินทุกค่า
ค่ะ
ทุกจุดที่เราเก็บวันนั้นนะครับของกรมควบคุมมลพิษนะครับ
ครับ
อืม
ก็ วันนี้ผมมีภาพประกอบให้ท่านดูนะครับตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเจอนะครับเราก็
อาค่ะ
ร่วมกับหน่วยงานผมก็ นำเรียนนายอำเภอนะครับเราก็มาตรวจครับที่ยืนอยู่เนี่ยคือนายอำเภอนะครับแล้วก็
อืม
เนี่ย หมอรพสตแล้วก็ ทางปลัดผมนะครับแล้วก็ จะมีทางสาธารณสุขอำเภอไปร่วมด้วย
อืม
ครับ
อันนี้คือจุดแรกที่เราลงกัน
นี่คือจุดแรกที่เราไปเจอที่ชาวบ้านร้องเรียนมาแล้วเราออกไปดูนะครับคือจุดเนี้ยท่านดูสีน้ำนะครับมันจะดำมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับคือตรงเนี้ยกุ่นหนองบัว แล้วก็เนี่ยคลองไอ้ตรงเนี้ยหนองโป่งนะครับแล้วก็คลองวังไทรนะครับ
อืมค่ะ
แล้วเนี่ย หนองแขนนางนะครับดูสภาพน้ำนะครับประตูน้ำเพชรเอิมนะครับ แล้วก็ ฝายคลองยางติดหนองโคน
อืม
ครับ
ตรงเนี้ยที่เราไปเจอจุดเนี้ยก็รุนแรงนะครับเพราะว่าวันนั้นเราได้ไปเจอจุดตรงฝายคลองยางตรงหนองโคนเป็นน้ำดำแบบดำมาเป็น
ค่ะ อืม
เพราะตอนนั้นน้ำมันยังไหลอยู่นะครับเป็นลำมาเลยแล้วก็มีฝ้าแขวนลอยที่มองเห็นชัดแล้วกลิ่นเนี่ย
อืม ค่ะอืม
รุนแรงมากนะครับตรง
อืม
ครับ
จุดนี้นะครับ
ปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2557 ใช่ไหมครับประมาณ
คือปัญหาตัวเนี้ยมันเกิดก่อน 2557 นะครับตั้งแต่มีอุตสาหกรรมเข้ามาอยู่ในกบินนะครับมันเกิดเรื่อยมาเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับพื้นที่วังดาลเนี่ยเราเป็นแอ่งกระทะ
อืม
นะครับเป็นพื้นที่ราบลุ่มเราเป็นแอ่งกระทะ
ค่ะ
น้ำเนี่ย จะโดนท่วมทุกปี วังดาลเราเนี่ยน้ำจะท่วมทุกปี
ครับ
นะครับเมื่อ
อืม
ปีสุดท้ายเนี่ยคือปี56ที่ท่วมหนักและทำให้คลอง ไอ้ถนนชลประทานที่ติดกับบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงาน
อืม
ครับ
ได้ขาด
อืม
นะครับได้ขาดแล้วก็ท่วมบ่อบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ อืมค่ะ
ทุกที่ที่ท่วมหมดแล้วน้ำเนี่ยมันก็ไหลไปกับน้ำท่วมไปหลากไปกับน้ำท่วม
อืม อ๋อค่ะแต่ท่านนายกมีข้อติดใจนะคะบอกว่าพบท่อใช่ไหมคะที่ต่อมาจากโรงงานอุตสาหกรรมของสหพัฒน์
ครับ
อันนี้ตรงไหนจุดไหนอะไรยังไงอะคะที่นายกยังติดใจ
คือจุดใหม่ที่เราเจอเมื่อวันที่ 29 ธันวาที่ไปดูกับคณะกรรมการชุดทำงานของจังหวัดนะครับเราไปเจอ
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ท่อระบายน้ำเส้นผ่านศูนย์กลาง32จุดนะครับแล้วก็
อา
เราก็ไปดูไอ้ติดกันเนี่ยคือแก้มลิงของบริษัทเนี่ยก็จะทำคันแล้วก็จะมีติ่งตรงเนี้ยประมาณสักไร่กว่าๆไร่เศษๆนะครับแล้วเราก็เดินสำรวจพอเดินสำรวจเนี่ย มันจะเป็นคันใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
แล้วไอ้ตรงคันเนี่ยจะมีการชักล่องเป็นล่องมาแล้วก็ มาปล่อยลงตรงท่อระบายน้ำของเรา
อืม
ครับ
นะครับตรงนี้
ท่อระบายน้ำที่พบเนี่ยตอนที่พบมีคราบน้ำไหลออกมาบ้างไหมครับ
มีครับน้ำไหลอยู่ครับ
ครับ
<coughs> เพราะว่าทาง
มีทั้งหมดกี่จุดด้วยกันครับบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมี2จุดครับ
2จุดที่อยู่ใกล้เคียงกันและถ้าห่างออกจากจุดที่เราพบ
ครับ
ย้อนกลับไปสักกี่1 กิโล2 กิโล3 กิโลมีท่อแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
มีครับตรงนั้นผมได้ปิดไปเมื่อปี58ตรงนั้นเป็นท่อเส้นผ่าศูนย์กลาง1.50 เมตรเป็นท่อใหญ่มาก
ครับ
แต่เราได้ปิดไปก่อนหน้านั้นแต่บังเอิญว่าจุดนี้ที่เราไม่เห็นเพราะว่าตรงนี้มันรกมันเป็นคันคลองที่มันรกมากแต่
อืมค่ะ
ครับ
ว่าปีนี้พอเกิดเรื่องน้ำเสียทางอบต.
อืม
เราเนี่ยก็ได้ ตั้งงบประมาณไปลอกคลองลอกหญ้าที่อยู่คันคลองออก
ครับ
เราถึงไปพบจุดนี้แล้วจุดเนี้ย ปกติจะไม่มีคนเข้าไปดูเพราะมันรกมากไม่มีใครไปดูไม่มีขนาดบ้านใกล้ๆยังไม่รู้เลย
อืม
ครับเพราะ
อ๋อ
ว่าเขาปล่อยน้ำออกตรงนี้
ฉะนั้นนี่คือปัญหาล่าสุดที่พบเกี่ยวกับเรื่องของท่อระบายน้ำทิ้ง
อาค่ะ
ครับ
นะครับมาที่ทางคุณสนธยาสหพัฒน์ ประเด็นล่าสุดที่เราคุยกันเรื่องของท่อระบายน้ำที่พบในช่วงเดือนธันวาคม 2559 ทางพื้นที่คาดว่าน่าจะเกี่ยวเนื่องกับทางสหพัฒน์ จะพูดอะไรในเรื่องนี้ครับ
ครับ คือขอกราบเรียนนะครับคือระบบ ของสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์เนี่ย หลังจากน้ำที่เราใช้ในโรงงานแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะผ่านระบบบำบัดน้ำเสียของโรงงาน หลังจากผ่านระบบน้ำเสียของโรงงานแล้วเราก็เข้าที่ระบบบำบัดน้ำเสียส่วนกลางนะก็จะมีระบบบำบัดน้ำเสียอยู่2ระบบนะครับ
ครับ
โดยมาตรฐานที่จะต้องทิ้งเนี่ยต้องผ่านกรมโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นผู้ควบคุมนะครับซึ่งที่ผ่านมากรมโรงงานอุตสาหกรรมก็สุ่มตรวจตลอดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
ทีนี้จุดที่พบ2จุดเนี่ยเนื่องจากว่าที่ดินสนามกอล์ฟเราซื้อมีทั้งหมดประมาณ 1,400 ไร่นะครับ จุดที่ตรวจพบเนี่ยผมก็เข้าไปดูแล้วนะครับมันไม่ได้เชื่อมเข้าโดยตรงกับบ่อของสนามกอล์ฟที่ท่านนายกบอกก็คือเชื่อมกับแก้มลิงที่เราเรียกว่าแก้มลิงก็คือตามคล้ายๆกับโครงการพระราชดำริว่าด้านหลังของสนามกอล์ฟเนี่ยเรามีคันกั้นน้ำแล้วเราก็มีคันแก้มลิงก็คือกันพวกน้ำฝนหรืออะไร ที่นอกเหนือจากที่เราใช้งานอยู่นะครับแล้วก็จะมีคัน
ครับ
ที่ติดกับคลองยางอีกอันหนึ่งจะมี3คันนะครับ ทีนี้ท่อชุดนี้เราก็ยืนยันว่าไม่ใช่ท่อของเรา นะครับแล้วก็เราก็ให้ลูกน้องเข้าไปตรวจสอบดูก็มีอีกประมาณสัก20จุดนะครับตลอดลำคลองซึ่งเข้าใจว่าคงมีการวางไว้ ที่สอบถามดูก็จะมี บอกว่าทางอบต.วางไว้นะครับซึ่งถ้าท่านนายกข้องใจนะครับหรือ
ครับ
ติดขัดอะไรจะตรวจสอบเนี่ยเนื่องจากว่าสนามกอล์ฟเราเป็นสนามที่ ไม่เคยกั้นรั้วนะครับแล้วถ้าท่านนายกข้องใจหรือติดขัดตรงไหนจะเข้าไปตรวจสอบเนี่ย
ครับ
เรายินดีให้เข้าได้ตลอดเวลาหรือท่อ2ท่อนี้ ถ้าท่านนายกจะรื้อหรือจะให้เรารื้อเรามีความยินดีนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
เรายืนยันว่าตรงนี้ไม่ใช่ของเรา
ถ้าดูจากภาพที่ปรากฏอยู่ในจอมอนิเตอร์
อืม
ครับ
พอจะระบุจุดที่มีการพบท่อระบายน้ำได้บ้างไหมครับ
ขอเลื่อนไปด้านหลังอีกสัก2 สไลด์นะครับขอเลื่อนอีกไปอีกสัก2สไลด์ตรงนี้จะเห็นไม่ชัดนะครับ
ด้านหลัง การเห็นไม่ชัดนะครับอันนี้พอ
อ่าน่าจะภาพนี้
อีก
จะเห็นชัดไหมครับไปอีกหนึ่งภาพนะครับ
ไปอีกนะครับไปที่เป็นรูป
อันนี้จะเป็นภาพรวมการบำบัดน้ำเสียที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ ครับ
กับทางสหพัฒน์
ใช่ครับ
ตามที่มีการพูดไปก่อนหน้านี้ว่าจะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการบำบัดน้ำเสีย
ก็ขอเลื่อน ใช่ครับ ครับ ครับรูป
เพื่อให้น้ำนั้นกลายเป็นน้ำดีตามกระบวนการของกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่กำหนดไว้ถ้าจุดนี้ตรงไหนครับ
ใช่ครับ ก็ จุดที่เป็นสีแดงกับสีเหลืองถ้าสังเกตดูนะครับ
สีแดงกับสีเหลืองทางฝั่งซ้ายล่างหรือฝั่งกลางบนครับ
ที่เราเห็นถ้าเป็น บ่อสุดท้ายที่มีสีแดงคั่นนะฮะนั้นเป็นบ่อที่เรารวบรวมน้ำเสียจาก สนามกอล์ฟแล้วก็สูบกลับไปใช้ คันที่เป็นสีน้ำเงินนะครับอันนั้นจะเป็นคันที่เราเรียกว่าแก้มลิงกันน้ำออกไปด้านนอกเราก็จะมีปั๊มน้ำสูบกลับมาข้างในถ้ามันมีการซึมหรือมีน้ำฝนตกลงมาเราจะสูบชุดนี้กลับเข้าไปใช้ด้านใน
ครับ ครับ
ส่วนจุดสีเหลืองกับสีแดงเนี้ยจุดที่เราสำรวจพบก็คือจะเป็นท่อลักษณะเดียวกับท่อที่อยู่ด้านหลังของสวน ของสนามกอล์ฟเรานะครับ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องของท่อน้ำทิ้งที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
เมื่อกี้นี้ทางชุมชนพูดถึงเรื่องของน้ำเน่าเสียที่เกิดขึ้นในพื้นที่ด้วย ชาวบ้านมีการแจ้งภาคการปกครองไปตรวจสอบแล้วก็แก้ไขเบื้องต้นทางสหพัฒน์แก้ไขปัญหานี้หรือว่าตรวจสอบควบคู่กันกับชาวบ้านยังไงบ้างครับ
ครับ เราก็ ลงไปในพื้นที่นะครับว่าจุดไหนมีปัญหาเราก็เข้าพยายามช่วยอย่างตัว
ครับ
ที่เราพบเนี่ยเนื่องจากว่าค่าความสกปรกมันค่อนข้างสูงเราก็ประสานงานโดยเอา EM ไปช่วยนะฮะแล้วก็
ครับ
ลด น้ำ ของเราที่บรรทุกน้ำประปาเราก็ไปช่วยชาวบ้านที่มีปัญหานะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าปกติเราช่วยชาวบ้านเนี่ยเราช่วยทุกปีอยู่แล้วตอนหน้าแล้งเราก็ช่วยแต่ตอนนี้ มีปัญหาเราก็เข้าไปช่วยแล้วก็หลังจากนั้นอีก 2-3 วันน้ำมันก็คลี่คลายไป ก็หมดปัญหาเน่าเสียเข้าใจว่าก็คือลักษณะน้ำที่เกิดขึ้นในแง่ของวิชาการที่เราตรวจสอบดูก็คือค่า
ครับ
BOD สูงแล้วก็ค่าสาหร่ายที่อยู่ในน้ำค่อนข้างสูงนะครับทำให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ย มันไม่เหลือนะครับก็จุลินทรีย์มันมี2ประเภทก็คือที่ใช้
ครับ
อากาศกับไม่ใช้อากาศที่ใช้อากาศเนี่ยส่วนมากจะไม่เกิดไฮโดรเจนซัลไฟด์ แต่ที่ไม่ใช้อากาศก็คือพอสาหร่ายโตไม่มีออกซิเจนเหลือน้ำก็จะเน่าเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่ง เป็นเหมือนกันทั่วประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่จุดเดียวเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นค่า BOD ที่พูดก็คือเรื่องของปริมาณออกซิเจนที่จุลินทรีย์นั้นต้องการใช้เพื่อจะเป็นการย่อยสลาย
ค่าความ ย่อยสลายใช่ครับ
ของจุลินทรีย์สารต่างๆที่อยู่ภายในน้ำ
ใช่ครับ
ถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าทางอุตสาหกรรมสหพัฒน์นี่ก็มั่นอกมั่นใจแล้วเนอะว่าได้มีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับมาพูดถึงของ
ค่ะ อ่า
ภาครัฐกันหน่อยครับว่าหลังจากที่ได้รับเรื่องแล้วดำเนินการอย่างไรบ้างกับอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีคุณสิทธาครับ
ค่ะ
ครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ ได้รับเรื่องร้องเรียนนะ
ค่ะ
ครับ
ครับจากนักข่าวสปริงนิวเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับแล้วได้มีการนัดแนะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ค่ะ
นะครับคือในกระบวนการของเรื่องปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องมลพิษไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางอากาศนะครับก็ดีเนี่ยนะครับทางอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยก็มีหน้าที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าประเด็นที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่มีอยู่ที่ว่าเนี่ยข้อเท็จจริงเกิดมาจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ครับได้ข้อสรุปว่า
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับในวันนั้นเนี่ยก็ได้วันที่ 13 ที่ว่านะครับก็ได้
ครับ
ค่ะ
เข้าไปที่โรงงานในเครือสหพัฒน์ที่ว่าเนี่ยเป็นโรงงานบำบัดน้ำเสียรวมนะครับที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะครับแล้วก็ได้สำรวจนะครับบ่อคันดินนะครับโดยรอบแล้วนะครับปรากฏว่ามีความมั่นคงแข็งแรงดีแล้วก็ได้เก็บตัวอย่างน้ำทิ้งนะครับ
ค่ะ
จากการบำบัดแล้วเนี่ยครับที่จุดปลายท่อระบายออกนะครับคืออยู่ที่จุดที่สนามกอล์ฟที่ว่านะครับ
ค่ะ อ๋อที่ทางชาวบ้านเขาสงสัยกันใช่ไหมคะ
แล้วก็ ครับ ถัดจากนั้นมาเองตัวผมเองพร้อมเจ้าหน้าที่เนี่ย
ค่ะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ ก็พบว่าน้ำเนี่ยมันได้ใสขึ้นมานะครับก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงได้ใสอย่างรวดเร็วนะครับ
อาค่ะค่ะ
ถัดมาอีกนะครับก็วันที่ 23 ธันวาคม นะครับปี 59 ที่ผ่านมานะครับก็มีผลวิเคราะห์น้ำเสียนะครับที่ได้เก็บตัวอย่างไปเมื่อวันที่
ค่ะ
13 ที่กล่าวไว้นะครับ ก็ปรากฏว่า มีค่าความสกปรกในรูปของ BOD ที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เกินกว่าค่ามาตรฐานตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม นะครับก็ทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีจึงได้ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายก็ได้ให้ทางโรงงานเนี่ยปรับปรุงแก้ไขระบบบำบัดน้ำเสียให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ให้ระงับการระบายออกเสียก่อน
ค่ะ
นะครับ ก็
ครับ
นะครับในเบื้องต้นเนี่ยได้ดำเนินการตามนี้นะครับแล้วก็ ทางจังหวัดเองก็ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อ๋อค่ะ
นะเพื่อหาแนวทางการแก้ไขนะโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ครับ
ก็ได้มีคณะทำงานลงไปตรวจสอบพื้นที่นะครับ ตามที่ท่านนายกได้กล่าวไว้เนี่ยนะครับว่าเมื่อวันที่
29
29 ที่ผ่านมานะครับก็ได้พบท่อ2ท่อที่ว่ามานี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
อุตสาหกรรมจังหวัดไปตรวจสอบท่อ
ครับ
แล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ครับครับครับ
พอจะรู้ไหมครับว่ามันมีที่มาที่ไปกับท่อนี้อย่างไรบ้าง
ท่อเนี่ย
มีการระบุในเอกสารไหมครับ
นะครับผม ไม่แน่ใจให้ต้องให้ตังเจ้าของพื้นที่เนี่ยนะครับ
ครับ
ได้บอกเองนะครับว่าท่อเนี่ยเป็นของใครของสนามกอล์ฟหรือของชาวบ้านหรือของใครนะครับ
ครับ
คือสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยนะครับจะมีอำนาจหน้าที่เฉพาะในบริเวณโรงงานเท่านั้น
อืมค่ะ
นะครับ
ครับ
ถ้านอกบริเวณโรงงานอย่างเช่นสนามกอล์ฟเนี่ยนะครับก็มีอำนาจเข้าไปจัดการอะไรนะครับนอกจากโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียปลายท่อเนี่ยเราก็จะไปเก็บตัวอย่างน้ำเสียที่ว่าเนี่ยนะครับปลายท่อ
ครับ
ถ้าเกินค่ามาตรฐานเราก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่เกินก็ต้องยุติ
ค่ะ
ครับผมเมื่อกี้นี้อย่างที่
นะครับครับ
อ่ะ
บอกไปเรื่องของค่า BOD ที่ไม่เกินตามข้อกฎหมายก็คือจะต้องไม่เกิน 6 มิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งถ้าเกิดว่าสูงแปลว่าน้ำนั้นเน่าเสีย
ถ้าค่า BOD ตามมาตรฐานของประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่อนข้างมาก ครับ จะอยู่ที่
ต้องไม่เกิน 20
20 ครับ
ไม่เกิน 20 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาพรวมของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
มิลลิกรัมต่อลิตร ครับผม ครับผม
ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 6 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนครับคุณผู้ชมครับ